เจ๊จุกเย็นตาโฟปากน้ำของดีต้องลอง สวัสดีค่ะเพื่อนๆนักกินนักเที่ยว วันนี้คอลัมน์กินกับลุง ชวนทุกคนไปที่ปากน้ำหรือสมุทรปราการค่ะ ที่นี่ไม่ได้มีดีแค่อุตสาหกรรมนะคะ แต่ยังเป็นแหล่งของกินอร่อยเพียบเลยค่ะ วันนี้ลุงดุลพามาชิมเจ๊จุกเย็นตาโฟ ร้านเด็ดที่อยู่คู่เมืองมากว่า สี่สิบ ปี จากร้านเล็กๆในตลาด สู่ร้านใหญ่ติดแอร์ข้างวัดพิชัยสงครามหรือว่าวัดนอกค่ะ สำหรับเมนูเด็ดที่ต้องลองนะคะ ก็คือเย็นตาโฟทะเลหม้อไฟ ชามนี้ราคา เก้าสิบ บาท เครื่องแน่น กุ้ง ปลาหมึก ลูกชิ้นปลา ซอสเย็นตาโฟเข้มข้น หอมเต้าหู้ยี้ เสิร์ฟร้อนๆในหม้อไฟ ซดน้ำซุปชื่นใจค่ะ ต่อมาคือหมูสามชั้นคั่วพริกเกลือค่ะ ราคา หกสิบ บาท หมูกรอบ คลุกเคล้ากับพริกขี้หนูสดและกระเทียม กินกับข้าวสวยคือดี ถัดมานะคะก็ต้องเป็นเมนูราดหน้าหมูนุ่ม ราคาอยู่ที่ หกสิบ บาท หมูนุ่ม น้ำราดหอมกลมกล่อม ปรุงเพิ่มได้ตามใจค่ะ ถือได้ว่าอิ่มอร่อยกับ สาม เมนูจ่ายไปเพียงแค่ สองร้อย กว่าบาทเท่านั้นเองค่ะ ถ้ามาปากน้ำทุกท่านลองแวะชิมนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคอลัมน์กินกับลุงทาง ThaiTabloid ดอท คอม ค่ะ